เราอ่ะเพิ่นฝากสะพานบุญใหญ่มาว่าซั่นดอก
เออ
ผู้ใดบ่ได้มาเพิ่นก็ฝากเรามา
สวัสดีค่ะมื้อนี้มื้อนี้คลิปอ่า มาสิพามาเบิ่งอันมื้อนี้ร่วมด้วยช่วยกันเพิ่นสิมีลงพิเศษ อ่าบ้านเฮาว่าลงอุโบสถวันที่ยี่สิบหกเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่เด้ มื้อนี้วันเอ่อพากันมาเก็บกากข้าวซอยกัน เก็บกากข้าวซอยกันค่ะใกล้สิใกล้สิฮอดมื้อใกล้สิฮอดมื้อมาเก็บกากข้าวซอยกัน
รักพี่น้อง
อันนี้บ้านเฮาเอิ้นว่าคือเตรียมเตรียมงานเตรียมงาน เตรียมงานเดี๋ยวมื้องานสิพาเบิ่งดีดีมีพระมีพระมาเทศน์พร้อม
ลงอุโบสถปั้นปฏิโมกข์
ลงอุโบสถมีปันปฏิโมกข์พร้อม
อืมเนี่ยออกก็เป็นพันมูลค่าก็สิประมาณสี่ร้อยห้าร้อยก็เว้าเพิ่นฟังโลด
จ้า พระก็สี่ร้อยห้าร้อยไม่ออกเป็นพันไม่ออกเป็นพัน
ขนเต้นขนหยังเขามาในโบสถ์เบิดแล้วล่ะ น้ำก็ได้หาหกร้อยโลพุ่นเอาลงไป ผู้ละสี่ละห้าผู้ละสิบผู้ละห้าสิบไปหลายเองเนาะแม่หมอง
จ้ะ เก็บไว้เขาเก็บไว้เก็บไว้
โอ้ยจะมันดี
ร่วมด้วยช่วยกันเอาบุญเอาบุญค่ะมือบุญใหญ่ไผอยากมากกับมาเด้อ
อืม น้ำไหลไฟสว่าง
วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบหกลงอุโบสถมาเบิ่งพระหลายๆหลายๆเพิ่นมาร่วมกัน มาร่วมกันปฏิบัติ
เบิดกันขอนแก่นเฮานี่ล่ะ
เขตขอนแก่นสายธรรม
สายธรรมยุทธ
ฮะ ได้ก็
ดำดำน้ำ
ได้เร็วๆหวาน
อืม
หวาน
ร่วมด้วยช่วยกันมื้อนี้มาเก็บกับเขา
อืม
ฮะ
บ้านเขา
หวานยังไงเนี่ยหวานละเดียว โอ้หวานโอ้หวานโอ้หวาน
บ่ได้เบิ่งนะเสีย
จะให้จะไรอ่ะ
ย้ายสวยสีชมพูกับไปใส่นะ
โอ้กินไม่ไหว
ย้ายสวยสีชมพูกับไปใส่
อืม
สวยสีชมพูกับไหม
ในหันละอีมาเพิ่นนี่ล่ะ
น้าลูกโตเป็นดอก ลูกหอย
โอ้
น้าหอย มีสิบไร่เป็นเฮ็ดอีกสิบไร่เออเป็นเฮ็ดอีกห้าไร่
อันเที่ยไปเยอะเลย
โอ้โอ้สวยสีชมพูอยู่น้ำเจ้า
คนน้อยให้ไปตั้งหากเลยสิ ว่าจะเรียนไม่ใช่ อ่านที่สาม
โอ้ยเขาเป็นจะอ้อนให้งามหลายเนี่ยน้ำมอง
เขางามงาม
อาจารย์การเอ้า
น้ำเป็นกิน
อืม
เขามีใส่ด้วยนะเขามีด้วยนะ
เขาอันนี้อันเขาอันนี้เขาที่ว่าเขาบินบาตหลวงพ่อบินบาต
ตักมาอีกเห็นไหมนะ
ยาย เขาอันนี้แม่นหลวงพ่อบินบาตบ่
มองเอาถุงแพ้เฮ็ด
อุ้ยได้หลายงามค่ะ
เขาเลือกน้ำ
อุ้ย เพราะว่า
ดึงจะดีเขาเนี่ยถุงเนี่ยดึงจะดี ถุงเจ้าเนี่ยนะ
หลวงพ่อบินบาตหลวงพ่อบินบาต
วันนี้ฮ้อนไปเกาะ
เรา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  เก็บ
โอ้โอ้เอื่นเล่า
ไว้ไว้
เออ
ฮะ
เออ
หยุดก็ได้ขายของ
โอ้ ไป
เอา
มากิน
อยู่หากิน คนล้อกินแม่คนเอา คนล้อกินเรียนหนังสืออยู่
อ๋อธรรมดา
อืม
ไป
อืม
คนสวย
เลย
ทำไปแล้วไม่ยังมายางดูร้านคนมันก็ได้
อืม
เลย
โอ้ยยาย
แล้วเรานี่เราได้เป็นสองหอบของต้น
ข่อยก็ว่าดีแล้วล่ะที่ว่าเด็กน้อยมาวัด
สองหอบบักใหญ่ของต้น
แอนมาแบบมาหาเขาเขาไป
มาอยู่จังไดก็ยามันเถอะ
เจ้านา
ใส่เขาพะวงเรื่อ้งเนียน
ยายเอ ยว่าแต่มันมาวัด
รู้อะไร
ดีเบิดหั่นล่ะว่าแต่มันมาวัด
ก็ได้มาห่างห่างอยู่เด้เนาะ
แค่เนาะ
กระแตงนี่ห่างอยู่เนี่ยขนาดฮ้อนแล้วยังงามอยู่น่ะ
เรียนหัดเลยบ่อยากให้เขาพะวง
ต้องแรงก็มาต้องแรง
กระแตงข่อยเฮานี่แหละเจ้าพาซื้อน่ะ
เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอยู่เรื่องกิน
ห้างดอก
บ่เจ้ามาเอารอบสอง
ขาห้างกว่านี้เด้อ
ที่
เขา
ยิ้ม
เออ
เจ้ามาเอารอบสองยังงามอยู่เนี่ย
ค่ะนั่นแหละ ยายไผก็จมเหมือนอยู่หมู่บ้าน
บ่บ่เราก็เขาเจ้าล่ะเจ้า
วันหยุด
อืม
ว่าเรา
ก็หยุดโอ้ยเขา
อืม เอาไปหุงมาวัดแน่
อยู่กิน
เอาไปหุงมาวัดแน่
เราว่าตัว
พี่เขามีกับพี่เขาเขาก็ของเขาเอาเนาะ
ว่าสัมเพิ่นบ่ได้กินเนี่ยผู้ขาวกับ
อืมอืม
ของบ่ได้ใจเยอะนะ
เขาก็จะให้ไปเอาไปทุกคนล่ะผู้ใดสิ
โอ้ยบ่หลานสิเหยียบขา
ขาด
มาวัด
บัดนี้
เรือน่ะ
เอาไปเราก็แม่ปู่ก็จะให้เราอยู่
เราก็บ่อยากกวนเขา
มาวัดทุกมื้อ
อืม
แต่เพิ่นบ่ได้สอนในเรื่องยาเนาะ
อืม
นั่นแหละ
อืม
หลวงพ่อท้องเราบอกว่า
บ่อยากไปลูกกวนเต้า
มันจะเฝ้าขวดไม้เนี่ยแต่เก็บเป็น
ก็เลยไปอยู่
อุ้ยหลวงพ่อทองแล้ว
ไฟ
ซื้อขนมคือกันแล้วว่า
หลวงพ่อทองแล้วแจกเงินเด้อ
มันเรียนหนักอีหลีเลยนะ
มาก็มาใส่เห็น
เลยบ่อยากให้เขาพะวง
บามาใส่ให้เขาสารก่อนแล้วว่านะ
ค่าเทอมสองหมื่นกว่า
เขาเพิ่นบิณฑบาตมาให้เพิ่นได้สาร
อืม เรา เราคือหลวงพ่อศักดิ์อัน
ตำต้มนะ
ค่าเทอมอ่ะ
อันนั้นเตอชุมพลภักดีตัว
เออเออ
อันนั้นสร้างเว้ากับข่อยได้แม่นางแม่ช่วยเอ้ยอย่าเก็บอย่าหวงเด้
ค่าอยู่ค่ากินก็บ่อยากให้เขาต้องพะวงสินะ
อ มันไหลเข้าไปมันไหลออกแล้วว่า
แม่น
อันนี้คือเว้าคือกันที่ท้องน่ะ
มื้อนี้ ห้องน้ำเฮ็ดบ่มื้อนี้
โอ้เพิ่นพวกนี้ก็เฮ็ดคือกัน
เอาเขานัดกันมื้อเจ้าก็ได้
จะเฝ้า
อันซุ่มนี่เขาล่าง
ไหลเข้าก็มีไหลออกจ้า
เขานัดกันมาตลาดอยู่ซุ่มเขาน่ะ ฮะ
มา
บ่เขาบอกกันแล้ว
อย่าเฮ็ดเฮียเด้ออีหล่าเด้อ
อื่นของหูไปเลยนะ
อื่นมื้อใดเฮาบ่ได้เฮ็ดนำเขาดอก
ล่างแล้ว
เขาเฮ็ดแนวอื่น
เขาไปล่างฟังทั้งนั้นฟังอยู่
เขาเฮ็ดแนวอื่น
อีนางหนู
บ้านสิชวนอสมมาตัวสวย
ยับออกลูกยับออก มันอ่อนอันนี้
มาเบิ่งอยู่
โอ้ยคุณหนูจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาอยู่ห้องน้ำก็ได้
อึ๊บ ย่าตักเข่าย่าตักเข่าคนสวย
แล้วพวกนี้เขาก็ล้างได้ล่ะ พวกงานศพ
บ่อันฟัง
ล้างก็มันเราตั้งเขาเลี้ยงเขา ก็ยังว่ามันก็ล้างมันก็สิบ่ได้เฮ็ดมันปานใดดอกสี
แต่ว่าอันอันที่นี่ สูบสวมนี่สิมาสูบมือใดแบบนี้นะ
รวมโดยช่วยกัน
บอกเพิ่นนั่นแล้ว
โอ้แล้วใกล้ละ
มือใดมามาวันพุธสิวันที่ห้า
ใกล้ละ เออวันไหนก็ได้ วันที่ยี่สิบสามเฮ็ดก็ได้ดอก
ได้
อัน
ไม้แกง
แม่นฟังห้องผู้ชายที่ว่าสิได้สอมหัวสวมว่ามันเป็นงึกงับมันเป็นอีหยังล่ะ หรือว่ามันเทน้ำบ่ลงก่อนเสียงพวกเจ้าเว้ากันนั่นน่ะ
โอ้
น้ำบ่ลงล่ะหัวนั่นน่ะ
ผู้ใดบุไปอัดไว้ละหัวนั่น
ชักโครก
โอ้ยหลายเที่ยวแล้วผีบ้ามันหลายอยู่เนี่ย
เขาเอิ้นว่า สัพเพเหระสัพเพเหระ
คันแม่นว่าสูบมันก็สิอะไรลงนั่นน่ะ
มื้อนี้เก็บ มื้อนี้เก็บกากข้าวเก็บกากข้าว
เออสูบให้
บ่ฝนตกซุมื้อมื้อนั้นก็ต้องมาสูบไว้ดอก
มื้อนี้เก็บกากข้าวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เก็บกากข้าว
ไปหม่องอื่นเห็นต้องกวมเต็มว่าซั่น
นี่ไง อืม
ไปทั้งวัดอื่นนั่น
มื้อนี้เก็บกากข้าว
กวมเต็มโอ้ยเข้าห้องน้ำก็บ่ได้
โอ้ยหลายแต่
อืม นั่นนะไปวัดอีหยังของคุณเนี่ยโอ้ย
มื้อนี้ร่วมด้วยช่วยกันเก็บกาก
มื้อนั้นเจ้าบ่ได้ไปนำพวกข่อยเนาะ
เก็บกากข้าวเด้อมื้อนี้เด้อร่วมด้วยช่วยกัน
เดี๋ยวไปไป โบสถล่ะอืม